สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านทุกคนนะคะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์และเจ้าฟอร์ด7740ค่ะ วันนี้มาไถหางสามนะคะ นี่กับใบผานใหม่เลยค่ะ งานแรกหลังจากเปลี่ยนใบผานเมื่อวานนะคะ โอ้โห ดูสิคะ โอ้มีตอด้วยนะ อือหือ เราเปลี่ยนใบผานใหม่เมื่อวานนะคะ เป็นงานแรกของใบผานชุดนี้นะคะ โอ้เปลืองใบผานมากเลยนะคะ หางสามเนี่ย คือส่วนมากเขาจะเรียกใช้งานแต่หางสามนะคะ หางบุกเบิกกัน นี่ยังไถอยู่ในเขตอำเภอบ้านกรวดอยู่นะคะ ไร่ละ400ค่ะ หางสามของเรา นี่มาแล้วนะคะ รอบหนึ่งฝนยังไม่ตกใส่ เลยดินแข็งก็เลยยังไม่ได้ไถนะคะ ฝนตกใส่เมื่อวันก่อนค่ะ เราก็เลยมาไถนะคะ ไถเข้าได้ลึกมากค่ะ โอ้ได้อะไรนะ ได้อึ่งด้วยทุกคน <laughs> เดินตามรถไถได้อึ่งด้วย อึ่งเผาบ่ เข้าลึกอยู่นะคะ เข้าได้ลึกอยู่ เจออีกแล้วค่ะอึ่ง ตัวอย่างใหญ่เลย อู้ เฮ้ย วันนี้ได้กับข้าวด้วยค่ะ <laughs> ทั้งได้งานทั้งได้กับข้าวด้วยค่ะ งานของน้อยแทรกเตอร์นี่ก็มีเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ถือว่าเยอะแต่ก็ไม่ถือว่าขาดนะคะ ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆ โอ้โหดูสิคะ งานหางสามแต่ละงานนี่ส่วนมากจะเปลืองใบผานมากเลยค่ะ มีงานหนึ่งที่แบบ ลงแบบชัดเจนเลยเห็นแบบ ใบผานนี่หายไปแบบว่าแบบชัดเจนเลยนะคะ งานจะเป็นแบบทรายหยาบหยาบแบบหยาบเม็ดใหญ่เลยค่ะ แล้วใบผานก็เล็กลงเยอะมาก จนเราได้ต้องเปลี่ยนนะคะ โอ้โห บังต้นไม้แล้ว พื้นที่ตรงนี้ประมาณ6ไร่นะคะ เจ้าของสวนบอก6ไร่ จะไถบุกเบิกแล้วก็จะปลูกมันนะคะตรงนี้ ดูสิ ใบผานนี่เราใช้ของม้าบินนะคะ เพกาซัสม้าบิน ใบของหางสามนี่ใบละ 1,650 นะคะ ซื้อ3ใบนี่หมดไปครึ่งหมื่นเลยนะ โอ้โห สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ